โอ้โหมึงสุดยอด เฮีย 4,000 กว่าคนฟังผมดีๆนะคนอื่นมันก็มีเขาก็ stream เหมือนกันเฮียจะมาลงที่ผมคนเดียวมันไม่ใช่อ่ะ
อีซิริ
มาหลอกละครไม่ใช่
มึง stream 72 ชั่วโมงเลย ไม่งั้นพวกกูเอามึงสุดแน่
มาโอ้โหเฮียวันอื่นก็มีโอ้ยเฮีย ให้ผมไว้ใช้พักผ่อนชีวิตเด้งผมไม่รู้แล้วโลกภายนอกเป็นยังไงทุกวันเนี้ยกูเดินออกไปไหนนะ อย่างนี้เลย มาลี
ไม่มา stream ไปตายไหนก็ไป
ครับอย่างเงี้ย
V3
ด้วยความหวาดระแวงอ่ะ จะกูจะโดนวันไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ มาแล้ว
มึงใส่หัวกลับมาแล้วหรอไอหน้าส้นตีนเงินหมดแล้วดิ
เฮ้ยเสียงมันมาจากไหนฮะ เสียงโดเนทใหม่อีกไม่ใช่เสียงนี้เอาเสียงเดิม มันมาจากไงเนี่ย
แทงไฮโลหมดแล้วหรอครับ ถึงมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม V3
โอ้โหมึงอ่านนั้นจบเลยโดเนทไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮียมีไรจะแก้ตัวไหมก่อนทัวร์จะมา
โอ้โหไม่มีครับไม่มีครับ โอ้โห โอ้ โอ้ โห ไม่ผมมีปัญหาทางบ้าน มีปัญหาทางบ้าน ตอนแรกว่าจะ stream มาแหละครับมีปัญหาทางบ้านครับ
เงินมีตะสงบเงินหมดตะ stream ของเทร
ไม่ใช่ปัญหามันมีผมก็งอมมาเหมือนกัน โอ้โห สอนอย่างดีโดนลำเละ
โปรครบล้านไม่ไปเป็นปีเลยหรอตะน้อง
โอ้
คนดูเขารอกูก็รอมึงรู้บ้างไหม
โอ้โหมึงอ่านจบเลยเนาะไอ้โดเนทไอ้สักใครปรับวะ โอ้
ผมอ่องพัทยาพ่อค้าบุหรี่ไฟฟ้าครับพี่ต้า
อุ้ยขอบคุณครับ175ขอบคุณครับน้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห
พวกกูรำมึงสุดแน่กูบอกเลยตังไม่หมดไม่ stream เลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดคงคิดไปไกล
600,000ในหลอดตอนนี้เหลือถึง600ไหมไอนนทก
โอ้ เหลือมันยังอยู่เท่าเดิมมันยังอยู่เท่าเดิม ที่ใช้ก็เงินไอ้กาชา Startown เนี่ย ที่ยังใช้อยู่เนี่ย โอ้โหเฮียเปิด stream มากูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ กูอุตส่าห์ไล่ให้พวกเด็กน้อยไปนอนก่อนมันก็2 ทุ่มแล้วมึงไม่นอนมึงกะเอากูตายเลยนี่หว่า ห่วยขึ้น stream มา2 นาที โอ้โหกี่คนแล้วเนี่ย3,900รอลำโอ้โหกูวางแล้ว โอ้โหมึงสุดยอด เฮีย 4,000 กว่าคนฟังผมดีๆนะคนอื่นมันก็มีเขาก็ stream เหมือนกันเฮียจะมาลงที่ผมคนเดียวมันไม่ใช่อ่ะ
อีสิริมันบอกมันไม่ไหวเจ็บคอทุกวันกูเลยมาแทนมันกูชื่อแหม่ม
พ่อมึงอ่ะอีซีรีบอกมันไม่ไหวเจ็บคอทุกวันกูเลยมาแทนกูชื่อแบบแล้วมึงอ่านเต็มยศด้วยนะ โอ้ สุดยอด
รู้ไหมว่ารอ
รู้ครับ รู้แต่ที่ขอบคุณครับคุณผู้หญิง รู้ครับรู้ครับ
คนดูมึงรู้มือเปล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม no comment เน้นคอมโบ
โอ้โห มึงอ่านจบครบจบให้หมดเลยเนาะ โอ้โห
ไอหมาลีไม่สงสารคนรอดูหรอจิตใจทำด้วยอะไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลืมคอก
โอ้โหมึงอ่านจบจริงๆเนาะไอ้ซีรี มาหลอกละครไม่ใช่
มึงสตรีม72ชั่วโมงเลยไม่งั้นพวกกูเอามึงสุดแน่
มาโอ้โหเฮียวันอื่นก็มีโอ้ยเฮีย ให้ผมว่าใช้พักผ่อนชีวิตเด้งผมไม่รู้แล้วโลกภายนอกเป็นยังไงทุกวันเนี้ยกูเดินออกไปไหนนะ อย่างนี้เลย มาลี
ไม่มาสตรีมไปตายไหนก็ไป
ครับอย่างเงี้ย
V3
ด้วยความหวาดระแวงอ่ะ จะกูจะโดนวันไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย โหเฮียก็เอาผมคักโพด
ค่าเหล้าค่ายาค่าหลอกคนดูรักนะครับ
ขอบคุณครับ ผมก็รักคนดูคนดูให้ผมใช้ชีวิตเด้ง ทุกวันนี้ผมก็แบบอยากใช้ชีวิตเหมือนคนดู โอ้ย เอาอะไรผมนักหนา
พี่ตะขาหนูขอเลียไข่ได้ไหมคะจะเลียให้ล้มเลย
มาดิครับมา
พี่ตะเอาฝาดจอดไว้ไหน
ขอโทษคุณมาไม่พูดหรอก อะไรนะครับ เอาผ้าจะไปจอดลงรถครับลงรถ แต่ถ่ายให้ดูครับ
เงินที่คนดูโดมึงก็เอาไปลงไฮโลซะหมดเลย
อ๋ออันนั้นเล่นกับแม่คิงเล่นขำๆ ตาละพัน 2,000วันนั้นโดนไป70,000แต่ตีกลับมาคืนได้เหลืออยู่16,000เสียไป16,000เล่นกับแม่คิง เล่นขำๆแบบกายจะสู่คนแก่ไง เสียกโดนคนแก่ดีไป70,000
ไปหาหมอจอบหมอฮะที่พัทยาให้ยามาทางจมูก
โอ้ย
แล้วสบายใจ3 วันค่อย stream หลอกเงินคนดู
โอ้โหมึงอ่านจบเปี้ยเลยเนาะไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนเสียงซิริได้ปะ ไม่ก็ตีกลับมาคืนได้ไงเฮีย
พี่เป็ดทักมาชวนออกงานบอกรักคนดูทิ้งคนดูไม่ได้เจอเหล้าเจอยาหายหัว3
โอ้
วัน
ผมหายไปแค่3 วันอะคนดูกะเอาผมตายอะ เชื่อไหมใน Facebook อะ Facebook ของผมอะคนทักมา400กว่าคน400กว่าข้อความอะผม เดี๋ยวแม่พูดเปิดให้ดูเลยข้อความมันตองเก้าใช่ป่ะ999ผมเคลียร์ออกผมอ่านทุกวันแล้วให้มันเคลียร์ออกเคลียร์ออก แม่งมันมาทุกวันเว้ย เฮ้ยกูจะเปิดให้ดูยังไงว่าแบบ แม่ง limit อะ limit อะ มันตันจนแบบ เดี๋ยวให้ดูแม่งตันจริงแบบ มันเป็นอะไรกับผมเนี่ยเฮีย
ใช้ชีวิตบ้างถูกลัวครับ ตังหมดก็ค่อยมาหลอกพวกกูเอาละกัน
ครับ ไม่ได้หลอก
บิดจนคล่องผงลอยล่องเต็มจมูก
ไม่ได้หลอก <laughs> มีไหมมันมีไหม ไม่มี โอ้
มัวแต่บิดคนดูเขาเล่นไมน์คราฟต์นำมึงหมดแล้วตะเอ่ย
ก็วันนี้นะครับผมรอคิงตื่น ผมก็จะให้นายกหรือว่าคิวหรือว่าคิงตรวจสอบทุกคน
พี่ตาสุดที่รักครับวันนี้วันเกิดผมอวยคมให้หน่อยครับ
ตรวจสอบทุกคนครับไม่มีใครถึงอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามีก็แสดงว่าให้แอดมินช่วยอย่างนั้นมันไม่มีใครถึงหรอก
เมียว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 โดนกระแจ่มแหม่มโดนกระเจียว
โอ้โห
อาอาอา
โอ้โห เสียงแม่งแปลกเลยนะ ไอสัตว์
ตู้จีบีบไปไหนแล้วตะเอ่ย
อ๋อ เอาไปแช่ข้างหลังนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวรอเขาตอบก่อน รอเซ็นสัญญาก่อนค่อยกลับมา
หมูเด้งไม่ได้อยู่ในสวนสัตว์หรอครับ ทำไมมานั่งสตรีมหน้าคอม
หมูเด้งพ่อมึงอะหมูเด้งอยู่ในหุ้นเนี่ย โอ้ยเฮีย ผมเพิ่งขึ้น stream เฮียกะเอาผมพังเลยเนี่ยโอ้โหเก็บกดมาจากไหนนี่เฮีย พวกน้องๆหนูๆเฮียนี่เก็บกดมาจากไหนผมไปข่าวพ่อข่าวแม่ใครตายวะ สตรีมเมอร์คนอื่นในทวิตหรือใน YouTube มันก็มีเฮียก็รอดูบรรเทาชีวิตก่อนก็ได้ ทำไมมันต้องมาลงที่ผม ไว้เกิดเป็นกูแม่งพิษทุกอย่างนี่ โอ้
พี่ตาคะ หนูขอแรงแรงได้ไหมคะ ของพี่เล็กอา
ไม่เสียงเปลี่ยนเสียงเหอะเปลี่ยนเสียงผมเปลี่ยนไม่ได้ไอคนทำเว็บมันทำเสียงแบบนี้
เอาผาดมือสองหรอครับได้ข่าว
ผมก็งง ผมเชื่อมต่อ donate ไม่ได้ด้วยนะตอนแรกอ่ะ ผมต้องมาเชื่อมใหม่ผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดต เสียงแม่งอ่านจะจบด้วยตอนจริงอ่ะอันเก่ามันจะอ่านแค่หนึ่งสองสามสี่บรรทัดแล้วก็จบ ไอ้ที่นี่มันอ่านยาวจนจบ
ในแก้วนั่นผงขาวละลายน้ำเปล่าครับ
ผมขาพ่อมึงอะ เหี้ย
เงินหมดกลับมาสตรีมพอได้ก็ไปจุม
โอ้ ไม่ใช่เงินก็เงินของคนดูนั่นแหละที่มีได้ทุกวันนี้ก็เงินคนดู ผมจะไปใช้อะไรก็เรื่องดีๆที่จะเอาไปทำก็จะทำถ่ายคลิปแล้วก็จะเอาบิลให้ดูนะครับตามที่สัญญา นะครับ จริงๆครับผมไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกเลยไม่ได้โกหกเลยจริงๆจริงๆผมโกหกคนดู ขอให้ผมตายเลยที่ผมไม่ตายผม
เงินมาตะสงบเงินหมดตะสตรีม
ไม่โกหก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับบางกะบางบาลังบาลังเพชรไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว
หายหน้าหายตาเลยนะคิดถึง
ครับเหมือนกันครับ โอ้ดูอะ
พี่ตาบอกรักน้องครีมบูมเพลงแอมยูโรไหมหน่อยค่ะพวกหนูติดตามมานานแล้วจะเอาไปลงไอจี
รักน้องครีมน้องบูมน้องเพลงน้องแอบน้องยูโร
ถ้าเล่าเรื่องว่าไปทำไรมาให้ฟังอาจจะให้อภัย
ใหม่ด้วยเหรอ
เน้นเรื่องหมอยาพวกเคตามีนโปรเมทาซีน
โอ้โห
ข่าวด่วนพบศพนนทกอ้วนหายตัวนอนตายคาผงขาวคาดว่าดมจนหัวล้าน
เละ กูเละ ดมพ่อมึงอะ โอ้
ซื้อผงมีบินด้วยหรอครับระวังตายฟรีนะตะ
ทำไมเสียงมันแปลกกูก็ไม่รู้กูเข้ามาระบบ donate มันเปลี่ยนเข้าใจป่ะมันให้ผม login รหัสใหม่
ตารู้ไหมว่าเราคิดถึงจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เขาทำใหม่ เออผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ผม login เข้ามาระบบ donate มันเป็นอย่างนี้มันให้ผมเชื่อมต่ออะไรใหม่หมดเลย
ปัญหาที่ว่าคือนอนไม่เต็มอิ่มนอนเต็มเต็มหน้าตาสดใสจัด
เออ จริง โอ้โห นอนเต็มอิ่มครับน้องนอนเต็มอิ่มแล้วกลับมาถึง
แดกเหล้าจนเสียงแหบไอเด็กชิบหาย
ตอนตีสี่ตีห้า โอ้อีกแล้วไหม โอ้หวัดดีครับโอ้โหคุณสมัครสมาชิกคนที่ดีต้องสมัครสมาชิกเป็นแชทเขียว
มาแล้วหรอลูกอีห่าดอกกูรอดูไม่ได้นอนมา 3คืนละบอกมา5
100 เอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โมง5 โมงพ่อมึงอักกูรอจน
ไม่ก็มา5 โมง5 โมงเนี่ยก็คือผมตื่นตั้งแต่11 โมงก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยเฮฮากาตี้ แล้วก็ดูคอมเมนต์ดูอะไร
พี่ตารู้จักจอนจะเกิดตัวตึงฟรีไฟไหมชมหน่อยจะไปตัดคลิป
เยี่ยมเปิด stream มา13 นาทีคนดู6,900ลำกูเละทุกอันกูรู้แล้วกูพิษ อย่ามาหัน อืม กูผิด เอาเลยครับ ยอมแล้ว แล้วนี่ยังไม่เข้าไมค์ครับนะกูเละ1209โนหนึ่งเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบของน้องมันด้วย มีคนบอกว่าให้ตรวจสอบด้วยเพราะว่าน้องน้องมัน เร็วเกิน เร็วเกินไปแปลกๆต้องมีตรวจอยู่แล้วครับ โอ้โห ต้องตรวจสอบครับไม่ตรวจสอบไม่ได้ ถ้าไม่ตรวจสอบนี่แย่เลย บอกให้โอ้โห ต้องตรวจครับต้องตรวจ
มึงชมกูดีกูดีดิกูจะไปตัดคลิปพี่ตะ
เออตั้งใจตัดคลิปน้องดีๆแล้ว
ไม่ต้องสมัครครับสมัครมาก็มารอดูมันบิดอีกแน่
โอ้มันอยู่ได้เดือนหนึ่งรอยเยียวมันอยู่ได้เดือนหนึ่ง อยู่ได้เดือนหนึ่ง
อย่ามาทำตัวน่าสงสารไอชาติหมาสัตว์นรก
โอ้โห เว้ย
อ้าปากหน่อยจะดูลิ้นไก่ของพวกขี้ยาปากตอแหล
อืม อืมกูมันตอแหลผมมันไม่ดีสักอย่าง
พี่ตั๊กรู้จักผีแม่ไม้ไหมคะ แม่ไม้ฮีบินแด่มแม่แหม่มฮีบินได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้เสียงผมไม่รู้เสียงซิริมันเป็นอย่างนี้ผมไม่รู้
คู่อวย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 ชูอวยอมคู่อวย
มันไม่รู้มันจะเป็นอย่างนี้ มึงไม่ถามไอ้คนทำเว็บดิ
เสียงโดอย่างติ๋มไม่สะใจเลยวะด่าไปก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาควายเผือก
มันได้ยินครับได้ยินกว่าอันเก่าอีก ได้ยินดีกว่าอันเก่าอีก
30 บาทเป็นน้องชายมึงได้ปะตะ
มันเป็นได้ครับแค่น้องเฉยพอแล้วไม่ใช่น้องชาย
มึงบิดพวกกูกูจะ report ช่องมึงให้ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมไม่รู้มันมาเองอะเสียงเนี้ยครับคนด
บิดูแล้วบิดอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาคางดำ
มันจะไปรู้ได้ไง คางดำพ่อมึงอะมีแต่ตาหนวดดำ
พี่ตาเอาไป50พูดว่าอันดับหนึ่ง Free Fire คือจอนจะเกิดพอรักนะนะจุ๊บ
ได้ครับอันดับหนึ่ง Free Fire คือจอนมันจะเกิด
พี่เห็นพวกคนดูช่องเองไปโดช่อง 1209 เยอะเลยพี่นี่มีน้ำโหแทนเอง
แล้วก็ไปดูน้องมันได้วันไหนผมหยุดทุกคนก็ไปดูน้องมันได้น่ารัก
บิดคนดูรอบนี้โคกหรือเคครับ
ดูอยู่เล่นเก่งเล่นเก่ง อาจจะเอาดึงมาเข้าแก๊งถ้ามันมีแก๊งอาจจะเอาน้องมันมา
เดี๋ยวนี้เขาดมผงทางหัวแล้วหรอตะไอควายขี้บิด
เออกูผมมันไม่ดีเองแหละ ผมมันเองอะ แค่ออกไปใช้ชีวิต3 วัน
หวัดดีครับพี่ตะ
รับเละ อืม สนใจครับโอเคน้องโอเคโอเคโอเคน้องเดี๋ยวไม่ต้องตรวจสอบของเองนะเองน่าจะเล่นได้อยู่สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ ผมมันผิดเองแหละผมไม่เคยดีในสายตาคนดูแหละอืมตาผิด ตาเข้าใจแล้วตาผิดเองอ่ะ
อย่าไปสมัครเลยคนดูเดี๋ยวมันเบื่อมันก็ปล่อยโสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคลนปันสุข
อืม อืมตาผิดเอง เอาเลยเอาเลยเอาเลย ผิดเองอยู่ละ
มึงหายไปหลายวันของเขานำมึงไปเยอะแล้วรู้ตัวเปล่า
อืมไม่รู้ เพราะว่ามีการตรวจสอบอยู่แล้วเดี๋ยวให้หรือว่าให้ผมทักหานายกเลยไหมล่ะตอนเนี้ยให้เขาตรวจสอบเลยไหมล่ะ
ใครที่มีนำโหมึงจะเอาด้วยคนไหมอ่ะ
เอาไหมให้ผมตรวจสอบตอนนี้เลยไหม เนี่ยทักหานายกแล้วให้ตรวจสอบแม่งเลยแหละ ตอนนี้คนออนเท่าไหร่วะเนี่ยยังไม่ได้เข้านะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงก็เข้าไป เพิ่งมา18 นาที
ไอ้ตากูแจ้งสรรพากรแล้วนะเตรียมจ่ายภาษีเงินที่ได้รับโดยโอนหลังด้วย
น้องเรื่องภาษีพี่จะบอกให้น้องฟัง พี่จ่ายทุกเดือน พี่โดนไปแล้วรอบนึง นะพี่เคลียร์สะอาดใสกิ๊กหมดแล้วจนเป็นบริษัทแล้ว เอาเสียงซีรีมาเหอะผมก็ไม่รู้ผมทำไม่เป็น ผมทำไม่เป็น โอ้คนดูจะอะไรกับผมนักหนาจะเอาผมให้ตายตรงนี้เลยเนี่ยครับผมไปทำอะไรผิด ผมไปทำอะไรให้คนดูไม่เข้าใจผมขอโทษ ทำอะไรให้คนดูไม่พอใจผมขอโทษ หนูบอกเขาก่อน
เมื่อ30 ปีก่อนมีสุนัขตัวหนึ่งกำลังจะเกิด แต่โดนไอตะปาดหน้ามา
ขอโทษแล้วทำอะไรให้เขาดูไม่พอใจผมขอโทษ
ปากตอแหลพลิกลิ้นไปขอกระทืบปากทีได้ไหมครับ
จริงเหรอจะมาจริงเหรอ หมาพิทบูสองตัวนะรวมไซบีเรียนอีกสอง บอกนายกละผมบอกนายกแล้วต้องตรวจสอบหลุยพี่บอกหลุยแล้วนะ พี่บอกหลุยดีๆเลย
ตรวจสอบเลยจะได้รู้ว่าคนเก่งจริงตรวจยังไงก็เก่งแซงตะเดี่ยวเย
ใช่ ผมต้องตัวเอ้ยขอบคุณน้องสมาชิกน้องกัน CHA ครับ
ภาษีโคตรแม่มึงจ่ายทุกเดือนจะขิงเขายังมั่วเลยตะเอ้ย
กัญชาเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องโอ้ยภาษีโคตรแม่มึงจ่ายทุกเดือนจะขิง เอ้า โอ้ไม่ใช่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
คือผมจะเล่าทับ
ตาลืมตัววัวลืมตีน
ผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังคือผมไปหาหมอเสร็จใช่ไหมผมนอนตื่นหนึ่งเพื่อนโทรมาเพื่อน
แมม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 
มาหาไหม เออพอดีไปกรุงเทพ มาหาไหมเออมาเวลานี้รถไม่ติดด้วยบอกว่าขอนอนก่อนตื่นหนึ่งผมนอนตื่นหนึ่งผมก็โทรไปหา
เงินที่ได้มาพี่ได้เอาไปลงทุนต่อยอดให้เงินมันทำงานสร้าง
ผมก็ไปหาเพื่อน แค่นั้น
Passive Income ไหมครับ
โอ้ย ไม่หยุดเลยเว้ย
เก็บคำว่าขอโทษที่พูดมา 4-5 ปีไว้เถอะพูดทุกครั้งที่ทำผิดแล้วก็ทำผิดซ้ำๆท้อว่ะ
ทำไมสตรีมเมอร์คนอื่นเขาไม่เคยผิดเลยอ่ะ
พวกผมใช้โปรเอ็กซเรย์เจอแร่บึมบัมนำพี่มาเยอะแล้วนะ
ทำไมต้อง ทำไมต้องเป็นผมมาที่ผิดอยู่คนเดียวอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจเว้ย
ไอต้าวัวลืมตีน
ทำไมคนอื่นเขาไม่เคยผิดอ่ะ ผิดที่ผมคนเดียวอ่ะผมยังอยากจะถามคนดูอ่ะ ผมคงผิดมากแหละ อืม